สวัสดีครับยืนยันการอัดคลิปวันที่ สิบสอง กันยายน หกแปด นะครับ Facebook กีตาร์สันโดษครับ ใครซื้อของกับผมหลังไมค์นะครับอันนี้เป็นแอมในตำนานเสียงดีมากนะครับ Marshall แปดศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ผมถอดมาให้คุณดูข้างในเลยแล้วก็ผมพ่น เพราะว่า volume พวก pot volume มันสกปรกครกแคลกเพราะไม่ค่อยได้ใช้นะครับโอ้มันกี่สิบปีแล้วเนี่ยสามสิบปีได้แล้วมั้ง เดิมๆหมดเลยครับคุณ นะผมถอดมา ทำความสะอาดให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณดูสิครับใครจะมานั่งแกะให้คุณดูแบบนี้ นะครับ สิบวัตต์ Marshall Jim Marshall Product ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับนี่เป็น Made in England ในตำนานเลยนะครับ มีตัวหนังสือ คิว ซี เรียบร้อย pot volume เดิมๆหมดเลยคุณเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เป็น pot สีน้ำตาลเข้มเห็นไหมครับฐาน pot จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย pot เดิมๆนะครับอันนี้นำเข้ามาขายใน Japan นะครับ อ่านี่ครับใบอะไรพวกนี้ครบหมดเลย วาล์วที่นำจิมอ่าวาล์ว Crybaby Jim Dunlop รุ่นแรกๆก็จะมีป้าย Japan แบบนี้อยู่ข้างในนะครับนำเข้ามาขายหรือยังไงเนี่ยนะครับ นะครับสวยงามมากเดิมๆหมดเลยนะครับ ปั๊มตายอดเยี่ยมหมดเลย นะครับ อ่าเดี๋ยวผมใส่กลับเข้าไปเดี๋ยวเอามาทำความสะอาดนะครับน้ำยา พ่นนะครับ เดี๋ยวใส่เข้าไปใส่กลับเข้าไปให้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันครับยอดเยี่ยมดูแลด้วยใจครับ ครับผมยืนยันการอัดคลิปอีกครั้ง สิบสอง กันยายน หกแปด นะครับเดี๋ยวเรามาฟังคลิปเสียงการใช้งานได้ดีหมดแล้วครับ ผมพ่นน้ำยาออกหมดฉีด volume ให้หมดแล้วนะครับ แค่แกะน็อตสี่ตัวนี้คุณง่ายๆคุณก็ดึงออกด้านหลังได้เลยนะครับทำมาง่ายครับถอดง่าย คุณสามารถถอดดูเองได้เลย ตำหนิเล็กๆน้อยๆคืออันนี้ครับเฉพาะปุ่ม gain นะฝา knob เนี่ยมันใส่ไม่ตรงขีดเนี่ยเวลาปิดหมดเนี่ยฝา knob ไอ้เส้นนี้มันควรจะมาอยู่ศูนย์ใช่ไหมครับแต่มันไม่อยู่ศูนย์แล้วผมพยายามจะลองงัดแล้วอันตรายครับ ไอ้ฝา knob Marshall แท้พวกนี้มันแน่นมาก ผมพยายามเอาเอาปากแบนเนี่ยค่อยๆงัดเนี่ยไม่ได้ครับ ไม่ออกแล้วก็ดีไม่ดีงัดมากนะครับเดี๋ยวไอ้ตัวไอ้ตัวแกนของ volume มันจะหลุดหักติดออกมาด้วยครับมันเป็นของเก่าแล้วไม่ค่อยแข็งแรงหรอกครับไปงัดอย่างนั้นไม่ดีหรอกครับปล่อยอย่างนี้เลย นะครับหมายความว่าคุณปิดศูนย์เนี่ยคุณก็ลองดูมันจะสุดแล้วอ่ะสุดแล้วแต่ขีดตรงเนี้ยมันดันไม่อยู่ไม่อยู่ตรงศูนย์คุณก็มาขีดใหม่ก็ได้ สมมติว่าคุณหาปากกาอันนึงมาขีดใหม่ไว้ก็ได้ นะครับอย่างเช่น มันศูนย์ใช่ไหมอ่าคุณก็ขีดอย่างนี้ อ่าคุณก็ขีดเอาอย่างนี้เลยก็ได้ ง่ายๆให้รู้ว่าเออนี่เป็นศูนย์และการขีดนี่ไม่ต้องไปมองมองขีดแดงแทน นะมองที่ขีดแดงแทนนะครับง่ายดีคุณจะได้ไม่ต้องถอด knob มันนะครับ อ่า ผมแล้วก็ test กับกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ อ่าของของคนที่ซื้อกีตาร์ตัวนี้เลยนะครับ ตั้งสายไว้เตี้ยไว้ให้หลานชายเล่นนะครับ ให้ลูกของคุณเล่นได้อย่างสบายอ่าเดี๋ยวผมเอามือถือวางอัดตรงนี้เลยนะครับ อ่าวางอัดจอตรงนี้เลยครับง่ายๆเสียงดีครับเสียงดีมาก ใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ นะคุณ ผมแถมอะแดปเตอร์ไปนะครับคุณอย่าลืมนะ ถ้าคุณไม่เสียบหม้อแปลง หนึ่งร้อยสิบ ไม่ได้นะครับ นะครับ ไม่เสียบ หนึ่งร้อยสิบ ระเบิดนะครับพังเลยเสียดายเลยอันนี้สามสิบกว่าปีแล้วนะครับ มันอุตส่าห์อยู่มานะ วิธีการเช็คง่ายๆคือขั้นแรกให้เปิด ไม่ต้องเสียบแจ็ค ไม่มีเสียงจี่ฮัมผิดปกติ มันแค่ฮัมเบาๆชู ปกติครับ แอมยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบอาจจะสามสิบกว่าด้วย มีเสียงซ่าลม เราเปิดอย่างละครึ่งเนี่ย เปิดอย่างละครึ่งทั้งหมดเนี่ย แค่นี้ปกติครับ ไม่มีอะไรแล้ว ตามหลักปกติครับ เสียงแตกมันก็จะจี่มากหน่อยแค่นั้นเองครับ แค่นี้ก็ยอดเยี่ยมแล้ว ทีนี้เราจะลองลองกันเลยนะครับ ทีละปุ่มปรับเสียงดีมากครับ ผมปิดก่อนนะครับ อ่า มันอืมปล่อยมันครับเป็นปกติอ่ะมันเก่าแล้วนะครับ แต่ว่าเสียงมันดีมาก มันไม่ได้จีแบบดังผิดปกติอะไรนะครับ อันนี้เป็นปุ่มกดลงไปก็จะเป็น Channel Drive กดขึ้นก็จะเป็น Channel เสียง clean เสียง clean เนี่ยเปิด gain จนสุดเลยก็ได้ครับ มันจะได้ดังชัดนะครับ เปิด volume แค่นี้ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวจะลองกับกีตาร์ใช้แก๊กผสมแก๊กกลางนะครับ เสียงดีมาก เสียงเบสก็ล้นๆ ผมเปิด gain สุดเลยนะเอ่อ Channel clean เช็คปุ่ม clean นะครับเนี่ยดูสีแดงเป็นหลักแล้วกันนะครับนะแต้มให้ใหม่ละ ถ้าเราเปิด มันก็จะไม่ออกมันต้องใช้ร่วมกับ volume Channel clean เสียง gain ยังไม่แตกนะ คุณจะเปิด volume หมดก็ได้ แล้วเปิด gain น้อยๆก็ได้ มันจะได้ clean เยอะ นะสวยงามนะครับ สวยงาม เปิด volume สุดเปิด gain มาที่ครึ่งหนึ่งดูขีดสีแดงเป็นหลักนะ นะครับเบสครับอ่ะ master volume ก่อน ปิดเปิดนะครับ ไม่มีข้อแคกแล้วนะ ผมล้างให้คุณเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่าเปิด gain หน่อย ทีนี้มาเช็คปุ่มเบสนะครับ อ่าปิดเบสครับ เสียงดีมากนะ เปิดเบสมาปุ๊บเลย มาสั่นเลย เบสเพราะมากเลย ปิดเสียงกลางนะครับ ต่อไปเป็นเสียงกลาง ปิดเสียงกลาง อ่าปิดเบสหน่อย ให้เสียงแบบอะคูสติก เสียงแบบ Fender ปีเก่าๆเลยนะ ใบที่มันเป็นใบที่มันเดิมๆแบบนี้เห็นไหมครับเมื่อกี้ผมแกะให้ดูแล้ว เสียงมันจะดีอย่างนี้ แต่ถ้าใบที่เสียซ่อมมามันจะไม่เสียงอย่างนี้ครับ เจ้า Marshall ใบนี้เสียงเป็น Fender รุ่นเก่ามากกว่าแอม Fender รุ่นใหม่ๆปัจจุบันด้วยซ้ำครับ มือสองหาซื้อไม่ยากคุณแต่คุณจะเจอได้ยังไงแอมที่มันไม่เสียไม่ซ่อมที่มันข้ามกาลเวลามาหรืออาจจะเสียซ่อมในบางจุดที่มันไม่สำคัญแล้วก็อะลุ่มอล่วยได้ครับ นะครับ นะครับอ่าเปิดเสียงกลางให้ฟังนะครับ อ้วนบกเลย เสียงกลางใหญ่มาครับ โทษครับ เนี่ยให้ ให้ หลานของผมหรือลูกชายของคุณเนี่ยเล่นกับกีตาร์ตัวที่ผม set up ไปให้ตัวนี้เลยครับ set up กีตาร์ไปให้สำหรับหลานเล่นง่ายแล้วก็แอม แอมที่ดีเสียงดีไม่จำเป็นต้องมี reverb ก็ได้ไหมฮะ อ่ากลางใช้งานได้ดีครับไม่มีข้อแคกแล้ว ถ้ามีข้อแคกอีกคุณแค่หมุนไปหมุนมาแค่นี้ไม่ต้องไปฉีดอะไรให้เหนื่อยอีกแล้วครับไม่ต้องไปฉีดบ่อยไม่ดีหรอก อ่าแหลมนะครับต่อไปเป็นแหลมนะครับ ปิดหมดทุ้มเป็นแจ๊สเลย นะครับ คุณอย่าไปแย่งลูกคุณเล่นนะ <laughs> เสียงดีจริงๆ แอมด็อทที่ให้ไปใบแรกก็เสียงดีครับดีคนละแบบนะครับอเมริกากับอังกฤษครับเสียงคนละแบบ ด็อทเป็นอเมริกาอันนี้เป็นอังกฤษ เสียงแหลมนะครับ ยังมีข้อแคกหน่อยๆคุณแค่ขยับไปขยับมาแค่นี้พอนะไม่ต้องไปถอดล้างบ่อยๆแล้วนะครับ นะไม่จำเป็นแล้วนะครับ อ่าแค่นี้ก็พอแล้วครับเราไม่ได้ไปปรับแล้วขยี้มันเราปรับแล้วเราก็อยู่กับที่ใช่ไหมฮะไม่ใครไปปรับแล้วหมุนเล่นอย่างนี้ โอเคมาดูเสียงแตกครับคุณดูเกณฑ์เป็นหลักนะสีแดง กดตัวนี้ครับลบ volume ก่อน กดตัวนี้ครับ ผมจะลองปิด อี คิว ก่อน ผมชอบเล่นเสียงแตกที่ไม่มี อี คิว นะ ผมว่าผมว่าเสียงมันอ้วนดี เสียงแตก Marshall วันนี้อ้วนมากแล้วพอมันขาดย่านอะไรคุณค่อยเปิดนะครับตอนนี้เปิดเสียงแตกมาที่บ่ายโมงนะเสียงหนาเหนียว คุณดูปุ่มสีแดงไว้นะครับอ่าผมเอาไฟหลบแล้ว เพิ่มเสียงกลางมาช่วย แหลมนิดนึงอ่ะเขาแค่นิดเดียวนะครับปล่อยมัน เพิ่มเบสนิดเดียวพอ เห็นไหมครับใครบอกแอม Marshall แหลมนี่สัญญาณมือถือมันเข้าในแอมนะ ใครบอกแอม Marshall แหลมไม่แหลมนะถ้าคุณได้ใบดีๆไปอ่ะ มันไม่แหลมไม่บางมันหนามากเลยนะ อ่าถ้าอยากให้มันแตกน้อยๆหน่อยก็ลดเสียงแตกเหลือสักเบอร์นี้ สิบโมงเช้าเปิดแหลมไม่เยอะ เป็น sound Marshall โบราณ แล้วตอนเราปรับเลยเราจะลองเปิดแตกสุดให้ฟังนะครับ ดูสีแดงเป็นหลักนะไม่ต้องไปดูขีดนี้แล้วนะ เปิดดังไม่ได้มันดังมากย่านเสียงแตกดังมาก เวลามันหอนจากปิกอัพที่มันแรงเนี่ยปิกอัพตัวกีตาร์ตัวนี้นะครับคุณก็หันหน้าปิกอัพออกจากลำโพงนะมันก็จะหายหอนนะครับ เสียงแบบ Marshall จ๋าเลยนะครับ ผมหันหน้าผมหันหน้าปิกอัพเข้าหาลำโพงมันก็เลยหอนนะครับเพราะว่าสายหูฟังผมสั้น นะครับ คุณเล่นเพลงแบบ Dire Straits สบายเลยครับนะครับ ไปเสียง clean อีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวจะพอแล้วเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินใช้อัพโหลดเร็วๆแล้วไปแพ็คกันดีกว่า เสียงเพราะเนาะ ผมยังมีอีกใบนะรุ่นเนี้ย หนาเนาะ เพิ่มแหลม มันคแคกที่ปุ่ม treble หน่อยนะครับคุณแตะๆมันหน่อยนะ พอดีกว่าเดี๋ยวมันยาวนะครับ เวลาคุณล้าง volume พวกแอมพวกนี้คุณก็ใช้ น้ำยาปกตินะครับแต่คุณไม่ต้องไปล้างบ่อยๆแล้วนะครับคุณแค่ขยับมันหน่อยนะครับแบบนี้ก็ได้ครับคุณ contact cleaner ก็ได้นะครับหรือบางคนก็ใช้น้ำมันลอนสัน นะครับแต่คุณไม่ต้องไปล้างแล้วนะครับไม่จำเป็นแล้วคุณแค่ขยับขยับมันหน่อยถ้ามันแบบไปแตะปุ๊บแล้วมันอยู่ใน stroke ที่มันสกปรกหรือเบาคุณก็ขยับหน่อยนะครับ ดูแลด้วยใจครับ ก็เดี๋ยวไปแพ็คข้างนอกกันเลยเดี๋ยวผมจะเช็ดแอมให้ด้วยสภาพผมให้ ให้ดูแล้วนะครับ โอเคลำโพงก็เดิมหมด ขอบคุณมากครับดูแลด้วยใจครับ ครับผมสายปลั๊กที่ให้ไปมันจะหลวมหน่อยนะคุณไม่ต้องไปตกใจอะไรนะครับ มันจะหลวมหน่อยแต่ว่าขั้วมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หลวมนะครับขั้วมันแน่นแข็งแรงเนี่ยเอามือจับไปแน่นปึ๊กเลย นะครับสายปลั๊กมันจะอาจจะแบบหลวมหน่อยแต่ว่ามันใช้งานได้นะครับคุณก็เสียบไว้อย่างนี้คุณไม่ได้ไปถอดเข้าถอดออกบ่อยๆหรือว่าไปโยกมันอยู่แล้วใช่ไหมฮะ เอาเสียบเข้าไปมันก็ใช้งานได้ดีครับอย่าลืมเสียบหม้อแปลงร้อยสิบนะครับผมให้หม้อแปลงร้อยสิบไปด้วยแล้วจะแยก เอาไว้ข้างนอกผมไม่อยากเอาไว้ในนี้นะหลายคนเอาเวลาส่งของแล้วเอาไว้ในลำโพงเนี่ยมันตีลำโพงแตกได้นะครับมันหนักนะครับเนี่ยอย่าไปเสี่ยงเลยเวลาเขาโยนเขาวางกิ้งเขาไม่ได้วางตรงๆแบบที่เราตั้งใจหรอกนะครับเดี๋ยวผม แยกไว้ด้านข้างให้นะครับเดี๋ยวผมเช็ดตู้นะครับ ไปแพ็คกันครับ ให้ใครจะฟังมันผู้ร้ายให้นักทุกการเธอ